คุณเขมสอนครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่ผู้พักอาศัยห้องแถวไม้อายุกว่าร้อยปีริมน้ำอัมพวาแห่งนี้นะครับจะต้องย้ายข้าวของออกจากพื้นที่ตามเงื่อนไขนะครับ แน่นอนครับวันนี้หลายคนนั้นยังมีความจดจำกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่นะครับขณะที่บ้านที่อยู่ถัดไปนะครับเริ่มหวาดระแวงนะครับว่าพวกเขาจะโดนซื้อที่แล้วต้องย้ายออกจากบริเวณตรงนี้ด้วยหรือไม่ครับ วิถีชีวิตความเป็นไทยแบบริมน้ำคลองอัมพวากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเจริญจากบ้านแถวเรือนไม้จำนวน สิบสาม ห้องกำลังจะกลายเป็นอาคารคอนกรีตบนเนื้อที่ร่วม สาม ไร่ทำให้ชุมชนรอบข้างหรือผู้อาศัยที่กำลังจะย้ายเข้าของออกหาที่อยู่ใหม่ต่างเสียใจเพราะพวกเขาอยู่มานานจึงมีความผูกพันเกิดที่นี่และอยากจะตายที่นี่แต่น่าเสียดายที่ช่วงบั้นปลายชีวิตต้องถูกไล่และรื้อบ้านจนต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น อย่างโรงแรมขึ้นเนี่ยมันดีไม่มีคนมาพัก
มีพักแต่คนจะเยอะขยะจะเยอะขยะเยอะ
คนจะเยอะ ขยะจะเยอะขึ้น
ใช่ครับแล้วพวกมิจฉาชีพจะเยอะมากกว่านี้มิจฉาชีพอะเราต้องยอมเขาอะไม่ยอมไม่ได้เขาซื้อไปแล้วนะ ก็ <laughs> ทำไง เขาก็ลื้อลื้อก็ย้ายกันหมด คนก็อยู่ย้ายกันหมดอะ
ถ้าบ้านเราโดนเนี่ย เราจะรู้สึกยังไง
เราก็เฮ้ยเสียใจเลยแล้วย้ายไปที่อื่นแล้วก็เคยอยู่ริมน้ำริมนี้แล้วใช่ป่ะเอออยู่ที่นู่นแบบไม่เห็นน้ำเห็นแต่พวก รถพวกอะไรอย่างเงี้ยเกิดเห็นน้ำเราก็สบายใจใช่ป่ะ
อ่า
เห็นนะอยู่อย่างเงี้ยเราสบายอากาศสดชื่นลมพัดเย็นอย่างเงี้ยบางวันมันก็พัดลมลมก็พัดโคกโคกเข้ามาอย่างเงี้ย
เสียดายเพราะเคยอยู่กันมาเก่าแก่ตั้งแต่เป็นเด็กๆก็ กระโดดน้ำกระโดดท่าอะไรกันนะอยู่กันมาไปมันก็เสียดายเป็นของธรรมดาอยู่แล้ว ค่ะ แล้วเมื่อไหร่เราจะเจอกันใช่ไหมไปเงี้ยไปอยู่ไกลๆเราก็เราก็มีปัญญาไปหาเขาเขาก็ไม่มีปัญญามาหาเรา ไม่ใช่คนรวย
ผู้พักอาศัยบ้านห้องแถวเรือนไม้คนนี้เก็บข้าวของจนวินาทีสุดท้ายจากเงื่อนไขของนายทุนขีดเส้นตาย สามสิบเอ็ด สิงหาคมทุกคนต้องย้ายออกหมดทำให้บางรายเตรียมที่อยู่ใหม่ไม่ทันด้วยความผูกพันอยู่มาหลายสิบปีซึ่งราคาที่ดินแพงลิ่วซื้อขายกันเฉพาะนายทุนชาวบ้านตาดำๆจึงต้องหมดสิทธิ์เป็นเจ้าของพื้นที่
ก็เราอยู่มานานแล้วก็ผูกพันนะคะ
ผูกพันมากไหมครับ
ก็มากพอสมควรนะคะ
ฮะ
ค่ะ
คิดถึงบ้านหลังนี้ไหม
ฮะ
คิดถึงไหม
มันก็ธรรมดา
เหรออยู่กี่ปีแล้ว
หกสิบกว่าปี
หกสิบปีแล้ว ถนนเลียบนทีตำบลอัมพวาอำเภออัมพวาปัจจุบันยังมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติมาเยี่ยมเยือนทุกวันด้วยความเป็นดินแดนศิวิไลวันนี้กำลังจะถูกทำลายและรู้สึกเห็นใจคนอัมพวาที่สร้างวิถีดั้งเดิมตั้งแต่บรรพบุรุษกำลังจะเลือนหายไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ อเนกพลพิญโยถ่ายภาพ Phassaphol โตหอมบุตรฮาร์ดคอข่าวรายงานครับ